ในห้องใต้ดินของที่ทำการศาลมีห้องขังเดี่ยว4ห้อง คืนนั้นไม่มีผู้ต้องขังอื่นนอกจาก Reacher คนเดียว เขาไม่รู้ว่าอัตราส่วนนี้ปกติหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้ว่าอัตราการเกิดอาชญากรรมในเมืองจะต่ำ หรือไม่สถิติการจับกุมอาชญากรของตำรวจเมืองนี้ก็แย่มาก หรือสถานการณ์ปัจจุบันทำให้ตำรวจหลีกเลี่ยงการกรอกแบบฟอร์มเขียนรายงาน แต่ไม่ว่าเหตุผลอะไร Reacher มีความสุขกับผลลัพธ์ ยังไงเขาต้องหาที่นอน และที่นี่สนองความต้องการได้โดยไม่ต้องจ่ายเงิน เขาถอดแจ็คเก็ตแล้วม้วนเป็นหมอน ล้มลงนอนบนม้านั่งยาวที่ทำจากโลหะ หลับตา สมองฟังเพลงของฮาเลนวูฟ ตามด้วยเพลงของแมจิกสลิม แล้วตามด้วยเพลงของนักร้องทั้งสองคนสลับกัน จากนั้นนับ 1 ถึง 3 แล้วหลับทันที Reacher ตื่นเวลา 7 โมงตรง เขาตื่นมาแล้ว1 ชั่วโมง กำลังคิดถึงสิ่งที่จะทำในวันนี้ เขาได้ยินเสียงคนเดินเข้ามา ก้าวเร็วแล้วเบา พอลืมตามองก็เห็นตำรวจหญิงในเครื่องแบบ ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน สูงประมาณ 172 เซนติเมตร ดูเหมือนเธอวิ่งมาราธอนก่อนกินอาหารเช้าได้สบายๆ ผมสีเข้ม เงางาม รวบเป็นปมที่ด้านหลังศีรษะ ยิ้มอบอุ่นเป็นมิตร ป้ายชื่ออ่านว่ารู ตื่นได้แล้ว รูเปิดประตูห้องขังให้ Reacher ออกมา นักสืบต้องการพบคุณ กู๊ดเยียร์เหรอ เขาถามแต่ไม่ขยับ คนใหม่ รูยักไหล่ ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพิ่งมาที่นี่อยู่สังกัดอื่น สมมุติว่าผมพบเขาจะเกิดอะไรขึ้น Reacher ลุกยืน ขึ้นอยู่กับเขาและนักสืบกู๊ดเยียร์ มีข่าวเกี่ยวกับพวกงี่เง่าที่เล่นงานผมไหม พวกเขา นักสืบใหม่คนนั้นน่าจะมีข้อมูลล่าสุด รูตอบ รู้ไหมว่าทำไมพวกเขาทำแบบนั้น คุณพูดเองดิว่าพวกมันงี่เง่า เธอยิ้ม พวกมันเป็นใครอ่ะ คนท้องถิ่นที่หยาบคายและป่าเถื่อน แต่ไม่ต้องห่วง รูชะงักและจ้อง Reacher ฉันเดาว่ามีไม่กี่คนหรอกมั้งที่คุณควรกังวล Reacher คว้าแจ็คเก็ตแล้วเดินออกจากห้องขัง วันก่อนผมเถียงเรื่องความเป็นอยู่ของนักดนตรีวงหนึ่งที่ตอนนี้กำลังไปได้สวย ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น รูจับข้อศอก Reacher แล้วพาเดินไปตามทางเดิน ฉันรู้ว่าคุณรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร นักสืบคนใหม่ปล่อยให้ Reacher รอครึ่งชั่วโมงพอดี นานกว่าจำนวนเฉพาะ1 นาที Reacher รู้สึกผิดหวัง เขาใส่สูทดำ เชิ้ตขาว เนคไทสีแดงก่ำ แก่กว่ากู๊ดเยียร์แน่นอน แต่บอกยากว่าแค่ไหน เดาว่า10 ปีเป็นอย่างน้อย ใบหน้าอูม ไม่มีรอยย่น หัวล้าน ดูเหมือนเพิ่งจะโกน รูปร่างผอมบาง ดูแข็งแรงสำหรับคนในวัยนี้ นักสืบหน้าใหม่นั่ง ล้วงสมุดโน้ต แล้วพยักหน้าให้ Reacher ลุกจากพื้นมานั่งร่วมโต๊ะ ผมชื่อวอลเวิร์ก นี่ยังเช้าอยู่ และผมไม่ใช่คนตื่นเช้า เราเข้าประเด็นเรื่องเมื่อคืนเลยดีกว่า คุณเล่นงานพวกนั้นทำไม นักสืบกู๊ดเยียร์ไปไหน Reacher ถามแทนคำตอบ เขาอยู่ที่นี่แหละอยู่ตรงไหนสักแห่ง วอลเวิร์กตอบ แต่ผมทำคดีนี้เล่าให้ฟังหน่อยการทะเลาะวิวาทที่ร้านอาหารเริ่มจากอะไร เริ่มจากพวกโรคจิตกลุ่มนั้น Reacher กอดอก พวกมันตามล่าผม ผมให้โอกาสแล้ว บอกให้พวกมันไปให้พ้นไม่ใช่ความผิดผมพวกมันโง่เอง แล้วทำไมพวกมันซุ่มโจมตีคุณ คุณเป็นนักสืบนะน่าจะรู้ คุณไม่รู้เหตุผลเลยหรือไง นอกจากความโง่นะ ผมกำลังคิดว่าเป็นการเล่นงานแบบสุ่ม เล่นงานคนที่ไม่ทำร้ายใคร เล่นงานคนที่ไม่ทำร้ายใครนะใช่แต่สุ่มไม่ใช่ พวกมันคิดว่าผมทำงานให้กับคนบริษัทประกันภัย เลยพยายามเตือนให้อยู่ห่างๆแล้วเพราะอะไรล่ะ เฮ้ยนี่คุณเป็นนักสืบนะ Reacher ย้อน ฟังนะผมเพิ่งไปโรงพยาบาลมา กูเล่นงานพวกมันหนักเอาเรื่อง คงทำงานไม่ได้ไปพักใหญ่ พวกมันกำลังหาทางเอาคืนเห็นล่ำๆว่าจะฟ้องร้องด้วย ตามสบายเลยไม่มีปัญหา วอลเวิร์กยักไหล่ อาจฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ได้แต่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไม่มีทางหนี ศาลได้รับการสนับสนุนจากคนที่นี่ อาจใช้เวลาอยู่บ้างก่อนคุณจะขึ้นศาลนะ เราจำเป็นต้องขังคุณไว้ชั่วคราว คณะลูกขุนที่จะพิจารณาตัดสินคดีล้วนเป็นคนในพื้นที่ คุณคิดว่าพวกเขาจะยอมให้อันธพาลที่บุกเข้ามาในเมืองไล่ทุบตีคนท้องถิ่นหรือไง และอีกอย่างนะ พวกนั้นได้รูปบาดแผลรอยบวมรอยช้ำไว้เรียบร้อยโดยช่างภาพมืออาชีพ สภาพนี่ดูไม่จืดทีเดียว พวกมันดูแย่มากตั้งแต่ทีแรกแล้ว ผมไม่เถียงนะแต่ในคณะลูกขุนมีแม่ 2-3 คนที่คงจะจินตนาการถึงสิ่งที่คุณทำกับลูกชายของเขายังไงคุณก็เสี่ยง Reacher ไม่พูดอะไร แน่นอนว่ามีอีกทางหนึ่ง บางทีผมอาจเปลี่ยนใจพวกเขาให้เลิกฟ้องแต่ถ้าผมจะช่วยคุณผมต้องการบางอย่างแลกเปลี่ยน อะไร ข้อมูลเรื่องรัตเทอร์ฟอร์ด นักสืบกู๊ดเยียร์รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยให้ความร่วมมือคุณพูดความจริงกับผมและผมจะพาคุณออกจากที่นี่ พูดความจริงยังไง คนกลุ่มหนึ่งพยายามลักพาตัวรัตเทอร์ฟอร์ดผมเข้าขัดขวางพวกมันไม่มีอะไรมากกว่านั้น แต่คุณเดินตามรัตเทอร์ฟอร์ดบนทางเท้าอยู่พักหนึ่งถูกต้องไหม Reacher พยักหน้า คุณเห็นเขาทิ้งอะไรบางอย่างไหม อาจจะทิ้งลงถังขยะหรือท่อระบายน้ำไม่เห็น หลังจากคุณเข้าขัดขวางก่อนตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเขาพยายามซ่อนอะไรบางอย่างหรือเปล่า ไม่มี มันอาจเป็นอะไรที่เล็กมากๆเช่นกุญแจหรือแฟลชไดรฟ์เขาไม่ได้ซ่อนอะไร คุณเห็นเขาส่งอะไรบางอย่างให้ใครไหม ไม่เห็น แล้วในร้านอาหารคุณสองคนคุยกันเขาพูดอะไรเกี่ยวกับที่เก็บของหรือตู้เซฟบ้างไหมเปล่าเลย เขาพูดไหมว่าช่วงนี้เขาอยู่ที่ไหน ไม่นะ แต่เขาพูดว่าอีก 2-3 วันจะไปกระท่อมตกปลาของเขาที่โนวาสโกเซีย แต่ผมเห็นตอนเขาจ่ายค่าอาหาร หนังสือเดินทางเม็กซิโกกับตั๋วเครื่องบินและเงินเปโซจำนวนหนึ่ง วอลเวิร์กปิดสมุดโน้ต นี่คุณกำลังกวนประสาทผมหรือไง Reacher ผมจะทำไปทำไมล่ะ คุณต่างหากที่กำลังกวนผมคุณนักสืบ หรือผมควรใช้คำว่าสายลับดี วอลเวิร์กดูอึ้งนิดๆ มันเกี่ยวกับชุดที่คุณใส่ เกี่ยวกับคำถามของคุณ แต่ชัดเจนสุดคือรองเท้า วอลเวิร์กก้มมองเท้าตัวเองตามสัญชาตญาณ ผมกล้าพนันว่าถูกกว่าที่นักสืบกูดเยียใส่3เท่า และกล้าพนันด้วยเงิน $1,000 ว่าเขาจะไม่มีวันแลก คุณดูสิ ตรงส้นเท้าไม่มีที่กันกระแทก ไม่มีที่ว่างรอบนิ้วเท้า หนังก็บาง ไม่มีตำรวจคนไหนในโลกนี้ใส่แน่ๆ วอลเวิร์กถอนหายใจ ปล่อยลมออกทางปากช้าๆ ผมรู้ว่านี่เป็นความผิดพลาด ผมอ่านประวัติทหารของคุณแล้ว ก็อยากตรงไปตรงมากับคุณตั้งแต่เริ่มนะ แต่เจ้านายผมไม่เอาด้วย แต่ยืนกรานให้ผมใช้อุบาย ผมรู้ว่าตอนนี้ต้องพยายามเต็มที่ที่จะขอร้องให้คุณไว้ใจ แต่มองแบบนี้ก็แล้วกัน ผมเดินจากไปก็ได้ ปฏิเสธทุกอย่าง อ้างว่าการพูดคุยครั้งนี้ไม่เคยเกิดขึ้น แต่ผมจะไม่ทำอย่างนั้น ผมจะพูดความจริงกับคุณ วอลเวิร์กล้วงกระเป๋า หยิบบัตรเคลือบพลาสติกวางข้างสมุดโน้ต ตรงกลางมีนกอินทรีสีน้ำเงินขาว กำลูกธนู 13 ดอกไว้ในกรงเล็บเดียว กิ่งมะกอกที่มีใบและผลเบอร์รี่อยู่ในกรงเล็บอีกข้าง รูปโล่กับเทือกเขาอยู่ทางซ้าย และน้ำอยู่ทางขวา คำว่ากระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐอยู่ในวงแหวนรอบนอก ข้างใต้มีชื่อเจฟเฟอร์สัน วอลเวิร์ก เจ้าหน้าที่พิเศษสำนักงานความมั่นคงโครงสร้างพื้นฐาน และการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์สหรัฐ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของผม เขาบอก คุณต้องการอะไร Reacher ถาม แรนซัมแวร์ถล่มเมืองนี้ คุณคงรู้แล้ว Reacher พยักหน้า มีเพียง2วิธีที่แรนซัมแวร์สามารถเข้าสู่เครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้ 1. ผ่านอินเทอร์เน็ต 2. จากสิ่งที่เชื่อมต่ออย่างแฟลชไดรฟ์หรืออะไรทำนองนั้น รัตเทอร์ฟอร์ดไม่ทำแน่ๆ คุณคิดงั้นจริงเหรอ คุณอ่านบันทึกประวัติทหารของผมแล้ว ผมเป็นสารวัตรทหารงานของผมเกี่ยวข้องกับความรู้สึกผู้คน ผมเคยคุยกับรัตเทอร์ฟอร์ดและใช้เวลากับเขาพักหนึ่ง เขาไม่ได้ทำ ผมหวังว่าคุณจะพูดถูก แต่ตอนนี้เราไม่มีหลักฐาน ผมยังตัดชื่อเขาออกไม่ได้ งั้นคุณก็ไปคุยกับเขา ถามกันซึ่งหน้า จับโกหกเขาให้ได้ ไม่อย่างนั้นก็ต้องให้เขากู้ชื่อเสียงตัวเองคืนมา ถ้ารัตเทอร์ฟอร์ดเกี่ยวข้องจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็เอาตัวเขามา แล้วเขาก็จะส่งข่าวไปบอกพรรคพวก พวกนั้นก็จะเลิกเจรจากับบริษัทประกัน แล้วล็อกข้อมูลของเมืองตลอดไป จากนั้นก็หายเข้ากลีบเมฆ แล้วเราจะไม่มีทางจับพวกมันได้อีก ถ้างั้นคุณจะทำยังไง เรากำลังจับตาดูการส่งสัญญาณออนไลน์ หวังว่าผลลัพธ์จะออกมาดี ระหว่างนี้ผมขอร้องคุณว่าอย่าพูดเรื่องนี้กับรัตเทอร์ฟอร์ดหรือใครก็ตามเด็ดขาด ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจเลวร้ายสุดๆ รัตเทอร์ฟอร์ดตกงาน ทุกคนในเมืองเกลียดเขา ตัวเขาเองก็เกือบโดนลักพาตัว ผมจะไม่โยนขี้ให้เขาอีก ขอบคุณ เอาละก่อนผมจะไป นักสืบกู๊ดเยียร์ฝากข้อความมาถึงคุณ เป็นการต่างตอบแทนแบบหมูไปไก่มา เรื่องที่จะให้คนพวกนั้นไม่ฟ้องคุณเป็นความคิดของเขา ผมแค่มาบอกต่อ แต่มีบางอย่างที่เขาจำเป็นต้องให้คุณทำ อะไร ออกจากเมือง เช้านี้ เดี๋ยวนี้ เขาจะให้รถจอดรอข้างนอกเพื่อพาคุณไปส่งที่ทางหลวง และเขาอยากให้คุณรับปากว่าจะไม่กลับมาอีก แล้วถ้าผมไม่อยากออกจากเมืองจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เอาหน่า Reacher ให้ความร่วมมือไปเถอะ เมื่อวานคุณขอให้ช่วยไปส่งที่นั่นเองนะ นั่นมันเมื่อวาน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมชอบเมืองนี้มากขึ้นเรื่อยๆ Reacher คุณฟังนะ คุณเข้าเมืองนี้มาไม่ถึง 24 ชั่วโมงก็เกิดเรื่องตะลุมบอนใหญ่2ครั้งแล้ว ข้อเสนอนี้ไม่เลวนะ Reacher ใช้เวลาครู่เดียวชั่งน้ำหนักข้อเสนอของกูดเยียร์ เขาต้องนึกถึงความเป็นอยู่ของรัตเทอร์ฟอร์ด ในโลกอุดมคติ เขาจะถอนรากถอนโคนพวกที่อยู่เบื้องหลัง ที่บังอาจส่งอันธพาลมาล่าเขาที่ร้านอาหาร แต่มาคิดดูอีกที เมืองนี้ไม่มีสถานีรถบัส ไม่มีวี่แววรถบรรทุกจะผ่าน ซึ่งเป็นพวกเดียวที่มักจอดเมื่อเขาโบกรถ ทุกวันนี้ชาวบ้านระแวงการรับคนแปลกหน้าขึ้นรถ โดยเฉพาะคนแปลกหน้าแบบเขา ก็ได้ Reacher ตอบ ผมจะออกจากเมืองเช้านี้ แต่มีเงื่อนไข2ข้อ ขอบอกก่อนนะว่าในเงื่อนไขต้องไม่มีเรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องอื่น ไอ้พวกงี่เง่าที่เล่นงานผม พวกมันคิดว่าผมทำงานให้ตัวแทนประกันคนหนึ่ง เขาให้ผมติดรถมาด้วยเมื่อวานนี้ เขาพักที่โรงแรมสักแห่งในเมือง คนหนุ่มจากนิวยอร์ก อายุ 20 กว่าๆหาตัวไม่ยาก ผมอยากให้คุณช่วยดูให้แน่ใจว่าเมื่อผมไปแล้ว พวกมันจะไม่เล่นงานชายคนนี้ คุณต้องไปเตือนพวกมันว่าอย่าไปยุ่งกับเขา พวกมันเข้าใจดี คุณรู้ว่าผมหมายความว่าไง คิดว่าเข้าใจ วอลเวิร์กยิ้ม แล้วคุณต้องเตือนหนุ่มคนนี้ให้ระวังหลัง เผื่อคนที่ส่งตัวตลกพวกนั้นมาเล่นงาน จะเปลี่ยนคนอื่นที่ดีกว่ามาแทน วอลเวิร์กพยักหน้า ผมจัดการให้ เรื่องรัตเทอร์ฟอร์ด ถ้าคุณต้องการสอบสวนเขา ทำไปเลย แต่คุณต้องคุ้มครองความปลอดภัยให้เขา เพราะเขาไม่มีอะไรที่จะป้องกันตัวเองได้เลย